Deck ที่สนุกที่สุดตั้งแต่ที่ผมเล่นมาเลยนะครับ เปิดไปด้วย Fan Rotom พัดโกลิกี้กลับขึ้นมือไปก่อน เขาก็ทำเกมบุกต่อโดยการส่งแอโรเดคิวลงมานะครับ แต่ก็ไม่พ้น Fan Rotom ผมพัดส่งขึ้นฟ้าไปอีกรอบนึง รอบต่อมาเนี่ยพัดเวลิกี้ไม่ขึ้นครับ ก็เลยโดนต่อยสวนไปที แต่ว่าไม่เป็นไรเพราะว่า Fan Rotom ผมมัน MVP อยู่แล้ว พัดโกลิกี้ขึ้นไปอีกรอบหนึ่งอะรอบนี้เขาส่งริโอรุมาเพราะว่าเขารำคาญ Fan Rotom ผมเต็มทีแล้วจะตีมันให้ตายให้ได้เลย แต่ผมดันงก potion ไง MVP ของผมก็เลยต้องลาพักร้อนนะครับ แต่ว่าให้เพื่อนรักอย่างฮิโรตอมเนี่ยขึ้นมาแท้งแทนไปก่อน เพื่อให้ S ของเราอย่างบูนิสโตเนี่ยได้ออกโรงนะครับ ปิดจบริโอรุแล้วก็ส่งการ์ดบนมืออีกฝ่ายกลับเข้า deck แต่รอบนี้เขา top deck คาริกี้ผมเลยต้องสปีน่ายื้อทำแต้มจากฟอสซิลไปก่อน สุดท้ายบูเนสโตผมก็โดนคาริกี้ one shot ทำให้ต้องถึงมือ MVP ตัวจริงอย่าง Fan Rotom นะครับลงสนามมาซัดคาริกี้อีกฝ่ายขึ้นมือไปเป็นผมแล้วกดยอมแพ้ไปแล้วตอนนั้นยังไม่พอแอโรเดทิลกลับลงมาแม่งก็ซัดไปอีกรอบนึงโอ้โหผมที่หลุดจนไม่ไหวแล้วก็ส่งบูเนสโตขึ้นไปเร่งทำ damage ครับเอาร่าง2เขากลับเข้า deck เพื่อให้เลือดมันไม่เพิ่มถึงก็จะ retreat กลับไปก็ไม่พ้นลูกพี่สายรัดรับจบอยู่ดี และอีกฝั่งก็ได้หลุดพ้นจากแมตช์อันยาวนานกว่า 10 นาทีนะครับ decklist ก็จะประมาณนี้นะครับผมใส่3โรตอมมาเอาเท่ไงแต่ว่าแบบโหโพเล่นแล้วโคตรชอบเลยว่ะ